พรุ่งนี้มีกิจกรรมวันงานวิจัยชาร์จไฟตั้งแต่สองโมงจนถึงห้าโมงเย็น สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ วันพรุ่งนี้นะฮะจะมีกิจกรรมหนึ่งวันนะครับเป็นกิจกรรมวันวิจัยชาร์จไฟ นะครับก็วันวิจัยชาร์จไฟส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวเขาจะมี quest นะฮะมาให้ทำ นะฮะก็จะเป็น quest แบบวน loop นะฮะแบบไม่จบไม่สิ้น นะฮะทำไปเรื่อยๆโปเกมอนเด่นนะฮะที่จะมาในงานวิจัยภาคสนามนะฮะ งานวิจัยภาคสนามก็คือการหมุนเสานะฮะแล้วก็ได้ quest มาทำ นะฮะ ตัวแรกครับ ชินชูหรือว่าชอนซีนะฮะตัวนี้ ไป พี วี พี ลีก หนึ่งพันห้าร้อย ลีกไฟฟ้านี่ดีเยี่ยมเลยนะฮะ ร่างสองนะร่างหนึ่งนี่จริงๆก็เอาไป ลีกห้าร้อยได้นะถ้ามี นะฮะ อิเล็กไตครับราคุไรครับตัวนี้ พี วี พี ลีก นะ น่าจะต้องร่างที่สองนะ พี วี พี ลีกไฟฟ้าได้นะครับผม เอ่อแล้วก็มีรู้สึกมีเมกาด้วยใช่ไหมอ่า ไบอ่าบิเซลหรือว่าชิมาม่านะฮะชิมามานะฮะตัวนี้ก็เก็บสะสมหา shiny แล้วกัน นะฮะโจติกครับตัวนี้ใช้ พี พี ได้ดีเยี่ยมเลยทั้งลีก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ แล้วก็ลีกไฟฟ้าเลยนะฮะ เฮลิคิเทลครับตัวนี้ก็สะสมแล้วกันนะครับหาใช้นง shiny เผชิญหน้าในธรรมชาติครับตัวที่จะเกิดขึ้นในธรรมชาตินะฮะก็คือเกิดทั่วไปเป็นโปเกมอนป่านี่แหละ นะครับก็จะมีพิคาชูครับตัวนี้ก็สะสมนะหาใช้นง shiny อะไรก็ว่ากันไป นะครับโวท็อปครับใช้ พี วี พี ได้นะฮะทั้งลีก พันห้าร้อยแล้วก็ลีกไฟฟ้าเลย พัซเซิลครับ จริงๆก็ พัซเซิลเนี่ยนะครับ ก็เอาไป พี วี ลีกพันไฟฟ้าได้อยู่แต่ว่า จะอยู่ประมาณ rank ประมาณยี่สิบก็ใช้ได้อยู่นะครับส่วนไมนันนั้นโอ้โหลีกไฟฟ้านี่น่าอยู่ดับต้นๆเลยนะติด top top ห้าเลยนะไมนันนะ พี วี ลีกไฟฟ้าได้นะครับ อ่าอีโมกาหรือว่าเอมอนกานะฮะก็ใช้ พี พี ได้นะครับ พาโมก็สะสมแล้วกันนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับเขาจะมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลานะหนึ่ง หนึ่ง ยู เอส ก็น่าจะสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็เขาก็จะมี quest มาให้แล้วก็จะได้พวกนี้แหละนะครับตามนี้ นะฮะก็ ใครจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะคือถ้าซื้อก็จะมี quest มาให้ไม่ต้องไปหมุนเสา นะฮะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเสาแถวบ้านแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ quest พวกนี้ต้องทำให้เสร็จภายในกิจกรรมนะ อ่าก็กิจกรรมจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามนะฮะวันพรุ่งนี้เวลา สองโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็สะสมหาตัวนี้นะฮะเนี่ยถ้า ตัวนี้สองตัวนี้นี่โอ้โหนะฮะ พี วี พี ดีมากนะฮะตัวนี้ตัวนี้มีเมกาด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมถ้าชอบอย่าลืมนะฮะกดไลค์ให้กันด้วยนะฮะ กดไลค์ของคุณนะฮะมันทำให้ช่องเราเติบโตคนคนเห็นมากขึ้นนะครับคอมเมนต์เนี่ยก็ช่วยได้นะฮะถ้าอยากจะช่วยช่องก็สามารถกดไลค์นะครับคอมเมนต์มาได้หรือถ้าจะซื้อของนะฮะในคอมเมนต์มีลิงก์ให้คุณไปซื้อของ นะฮะคุณอยากซื้ออะไรก็มากดนะฮะอยากไปซื้อ Shopee ก็มากดก่อน Lazada ก็มากดก่อนนะฮะพอคุณซื้อของเราก็จะได้คอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆนะฮะจากการที่คุณซื้อของแต่คุณก็ซื้อราคาเดิมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ